วันนี้เรื่องที่เอาจริงถ้ายุคผมมาทันของเมย์ก็น่าจะทันสำหรับทางด้านคุณแซ็ก
ค่ะ อืม
i-Zax ซึ่งเป็นนักร้องยุค
ค่ะ
2000 คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเปิดภาพนิ่งของคุณแซ็กหน่อยเพราะว่าคุณแซ็กเองเนี่ยก็จะเป็นวง i-Zax
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้โดนตำรวจ
ใช่ค่ะ
เข้าไปจับกลุ่มคือที่น่าตกใจก็คือเห็นบอกไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดถูกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ก็คือยาไอซ์ใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะยาไอซ์ค่ะ
ขอดูนาทีตอนตำรวจจับหน่อยเพราะเจ้าตัวก็ไม่ได้มีการปฏิกิริยาต่อสู้อะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะในย้อนกลับไปนี่เมย์เล่าหน่อยซิเป็นยังไง
วันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทางด้านของปปสค่ะแล้วก็ผู้อำนวยการสำนักปราบปรามยาเสพติดนะคะได้มีการเข้าไปจับกุมค่ะในส่วนของคุณแซ็กจากวง i-Zax เนี่ยนะคะพร้อมกับของกลางยาเสพติดให้โทษคือไอซ์ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวสุทธิสารรัชดาเนี่ยนะคะซึ่งพฤติกรรมเนี่ยบอกว่าเห็นมันสืบเรื่องขยายผลมาจากการที่ไปจับกลุ่มทางด้านของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนจีนแล้วก็มีการนำยาเสพติดมาขายให้กับคนไทยค่ะทางการจีนได้มีการติดต่อประสานมาหลังจากนั้นเนี่ยพอจับกลุ่มคนนี้ได้ในระหว่างที่มีการสอบผู้ต้องหาผู้หญิงอยู่เนี่ยในการส่งยาไอซ์ไปสถานที่ต่างๆปรากฏว่าระหว่างนั้นมีข้อความไลน์เข้ามาสั่งในส่วนของยาเสพติดแล้วก็ปรากฏว่ามีการขยายผลไปแล้วก็ทราบว่าไลน์สั่งซื้อไอซ์ในตอนนี้เนี่ยเป็นคุณแซ็กที่สั่งซื้อไอซ์2กรัมก็เลยมีการดำเนินการจับกลุ่มทางด้านของนักร้องวง i-Zax ได้ค่ะแล้วก็เห็นบอกว่ายังสืบทราบอีกว่าผู้ต้องหาผู้หญิงคนนี้มีกลุ่มไลน์สั่งซื้อยาเสพติดโดยเฉพาะเวลาส่งของเนี่ยจะให้มอเตอร์ไซค์ส่งพัสดุตามปกติในจำนวนนี้ที่เป็นคนสั่งซื้อนะคะมีนักร้องศิลปินดาราราว100คนซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ในระหว่างการออกหมายจับเพิ่มด้วยค่ะมีเสียงผู้อำนวยการของสำนักปราบยาเสพติดนะคะคุณปรินทร์ให้สัมภาษณ์เอาไว้เกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ค่ะ
ผู้ต้องหาหญิงคนหนึ่งนะครับที่ ส่งไอซ์แล้วก็ส่งยาเสพติดต่างๆเนี่ยไปยังแหล่งบันเทิงย่านสุทธิสารย่านรัชดานะครับจนกระทั่งเมื่อวันที่ 2-3 วันก่อนนะครับเราก็ได้ดำเนินการจับกลุ่มนะครับแล้วก็พบว่ามีอุปกรณ์ผลิตหรือถุงซีลอยู่ที่ห้องซึ่งผู้ต้องหารายนี้ ได้นำเอาสีผสมอาหารนะครับและทองคำเปลวมาผสมไอซ์ด้วยเพื่อเพิ่มความ น่าสนใจให้กับลูกค้านะครับและระหว่างที่เรามีการสอบปากคำอยู่นั้นนะมีไลน์เข้ามานะครับว่าจะมีการสั่งซื้อให้ไปส่งยาเสพติดประเภทไอซ์ให้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเราไม่ทราบหรอกว่า คนสั่งคือใครเราก็ดำเนินการขยายผลจนกระทั่งนำมาส่งกับ ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งหลังจากที่เราตรวจสอบแล้วเนี่ยก็เป็น นักร้อง ยุคไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะครับคือดังมาสักพักหนึ่งละนานแล้วนะครับชื่อแซ็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราดำเนินการ
นี่ฮะเดี๋ยวมีตอนเสียงตอนจับใช่ไหมขอลองเปิดให้ฟังดูสักนิดหนึ่งเปิดขึ้นมาเต็มจอสักนิดหนึ่งฮะ
เป็นขั้นตอนตามกฎหมายเนาะ
ครับและถ้าดูผังตรงนี้เอาง่ายๆเลยถามว่าต้นสายปลายเหตุมันมายังไงมันมาจากที่ตำรวจจีนครับไปจับคนไทยได้ก่อนนะฮะที่สนามบินหนางจิงหลังจากนั้นคุณผู้ชมดูผังบนสุดเลยนะฮะแล้วพอไปจับชายไทยได้2คนที่สนามบินที่จีนหลังจากนั้นสาวต่อเขาบอกว่ายาเนี่ยมันถูกส่งมาจากประเทศไทยถูกไหมฮะโดยมีหญิงไทยเข้ามาเกี่ยวข้องจีนกับไทยก็เลยประสานกันแล้วก็ไปล็อกตัวคนไทยที่ร่วมขบวนการและหลังจากนั้นซัดทอดไปที่ทางด้านของนักร้องนำวงi-Zax เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยจากการที่เข้าไปตรวจสอบคือวันนี้เองหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยถูกควบคุมตัวแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้เห็นบอกว่าทางทีมข่าวของเราเองเนี่ย ได้ทราบมาว่าคือทางด้านของ พลตำรวจโทภานุรัตน์ใช่ไหมครับเมย์ซึ่งท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเห็นบอกจริงๆเนี่ยตัวของทางด้านของคุณแซ็กเขาก็เสพด้วยใช่ไหมเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ยอมรับว่าเสพไอซ์มาเป็นเวลานานแล้วก็ติดต่อไลน์คุยกับผู้ต้องหาหญิงที่ถูกจับก่อนหน้านี้มา2 ปีจะเสพเวลาเล่นดนตรีปกติจะสั่งซื้อแทบทุกวันวันละ
นี่
1-2 กรัมเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการแจ้งข้อหาครอบครองยาเสพติดนะคะ
นี่ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เราไปเจอภรรยาของแซ็กด้วยนะฮะไหนลองตัดภาพไปดูสักนิดหนึ่งเราก็ถามภรรยาของคุณแซ็กว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรื่องราวเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงกันมาเนี่ยนะฮะเห็นบอกวันจริงเนี่ยเขาทราบว่าคุณแซ็กเนี่ยตอนที่โดนจับเนี่ยน่าจะอยู่ที่คอนโดถูกไหมเมย์
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ภรรยาเล่าว่ายังไงบ้างเบื้องต้น
ภรรยานะคะบอกว่าส่วนใหญ่แซ็กไม่อยู่ที่บ้านเพราะว่าพอดีเราไปเจอกับทางด้านของภรรยาที่บ้านบอกคุณแซ็กจะอยู่คอนโดมากกว่าค่ะซึ่งยังคบหากันอยู่จนปัจจุบันนะส่วนประเด็นข่าวตอนนี้ทราบรายละเอียดหมดแล้วแต่ตอนที่มีการบุกจับกุมที่คอนโดเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะก็ไม่ขอตอบอะไรทั้งนั้นนะคะแล้วก็เลยบอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไรดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ทราบเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ทราบแล้วค่ะ
อ๋อคือพี่พอจะรู้เรื่องหรือว่าทราบเรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
โอ้ไว้รอถามเขาเองดีกว่าไหม
อืมแต่คือยังอยู่กินอะไรด้วยกันปกติใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
โอเคนะ
อ่าอันนี้พี่แซกกลับมาที่บ้านหลังนี้ล่าสุดตอนไหนได้อะคะ
โอ้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้มั้ง
อ๋อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
เราตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไปอ่ะตอนนั้นพี่อยู่ที่บ้านเหรอคะ
พี่ไม่สะดวกคุยนะดังนั้นอะนะ
อ่ะ พี่อยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่นี่อะคะตอนอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่คอนโดอะคะตอนนั้นนะคะ
ครับอันนี้เข้าใจได้ภรรยาเขาไม่ได้เกี่ยวแต่ทั้งหมดนี้เดี๋ยวต้องมีการขยายผลกันต่อเนื่องนะฮะล่าสุดเราไปเจอศิษย์ที่เคยร้องเพลงกับแซ็ก
ค่ะ
เห็นบอกว่าเขาเอาภาพถ่ายมาให้เราดูด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ไหนลองเปิดภาพน้องสักนิดหนึ่งเขาเคยไปเรียนร้องเพลงกับคุณแซ็กเขายังบอกเลยว่าแซ็กเนี่ยเหมือนกับศิลปินในดวงใจมีภาพเก่าๆตอนเขาถ่ายรูปกับคุณแซ็กเอาขึ้นมาสักนิดหนึ่งจ้ะฮะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เลยเนี่ยคือเอาจริงเขาเป็นเหมือนกับ FC ใช่ไหมแล้วโรงเรียนเขาสมัยตอนเขาเรียนม.5 จัดโครงการก็คือต่อต้านยาเสพติดหลังจากนั้นก็จะมีศิลปินเนี่ยเข้ามาสอนครับคุณผู้ชมฮะและคุณแซ็กเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันตอนที่เจอแซ็กเนี่ยแล้วไปเรียนร้องเพลงเนี่ยคุณแซ็กนิสัยดีแล้วก็พูดคุยสนุกสนานไม่ถือตัวแล้วตัวเองเนี่ยหลังจากนั้นก็แยกกับพี่แซ็กไปเลยจนกระทั่งไปออกรายการหน้ากากนักอะไรนะ
หน้ากากนักร้อง
หน้ากากนักร้องคุณผู้ชมฮะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจจังคุณแซ็กกลับมาแล้วยอมรับเนี่ยนะครับพอมาเจอข่าวนี้ก็ตกใจถูกไหมว่าเอ้าดันมาเกิดเรื่องนี้แต่ถามว่ายังจะติดตามผลงานต่อไปไหมเขาบอกก็ยังติดตาม
มันก็มีบ้างนะคะเพราะว่าพี่เขาก็เป็นต้นแบบของเราใช่ไหมทั้งสอนร้องเพลงทั้งสอนแต่งเพลงแล้วก็ หลังจากที่เจอกันก็ได้คุยงานเพลงกันแล้วก็หนูก็เลยบอกว่าเออพี่หนูอยากเป็นนักร้องจริงๆแล้วก็หนูจะเขียนเพลงให้พี่อะไรประมาณนี้แหละแล้วพอดีว่า เกิดแบบนี้หนูก็รู้สึกตกใจแล้วก็ เสียใจอยู่นิดนึงถ้ามันเป็นความจริง ก็ในฐานะหนูเป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นแฟนคลับ หนูก็คงติดตามไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะว่าเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวพี่เขาคือผลงานก็คือผลงานใช่ค่ะส่วนมากหนู
ก็เข้าใจได้ก็ในส่วนของการเขาเรียกนะคนชื่นชอบถูกไหมฮะก็แยกกันก็ผิดก็ว่าไปตามกฎหมายแต่เรื่องความสามารถเรื่องดนตรีเขาก็ยังยอมรับอยู่